เขาขอเลิกนะครับแยกห้องนอนนะครับเขาบอกว่าหมดรักแล้วนะครับรักคนอื่นไปแล้วต้องเรียนอะไรแก้คะคุณต้องตัดสินใจเป็นใหญ่ในความคิดของเขาครับปัญหาเนี้ยส่วนหนึ่งครับมันเกิดจากการที่คุณพยายามวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาครับมันเกิดจากการที่คุณกลัวว่าตัวเองจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ครับถ้าคุณอยากเป็นที่หนึ่งในใจของใครก็ตามแต่กระตุ้นให้เขาต้องรู้สึกครับรักษาคุณไว้ครับความสัมพันธ์เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มันเป็นเส้นตรงแบบนี้สมองจะรู้สึกเบื่อครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องใช้คำพูดหรือ keyword ประมาณนี้ครับในการคุยกับคนครับการตอกย้ำกับเขาว่าเห็นไหมครับมีฉันเนี่ยมันดียังไงมันจะเป็นคำพูดที่ชี้นำสมองครับมันจะทำให้สมองของอีกฝ่ายพยายามคิดว่าเออข้อดีของคุณมีอะไรบ้างว่าเออมันดียังไงว่าเออมันสะดวกอย่างนี้ไงเออนู่นนี่นั่นต่างๆเรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะครับแฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคนยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเองเพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่าสุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรกที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับคือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับโดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้างและจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับอันนี้ฟรีครับและไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ ห้า ท่านแรกนะครับ